เอาล่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเกมมาอยู่นี้แล้วเนาะ ด้วยความเร็วแสง
Good luck out there.
แตก
ไปเสาหนึ่ง
เอาเสียงหาย เอาเสียงออกมาแล้วมาแล้ว
Collect any loose assets you find and secure the crystal.
นี่ไม่ใช่เกมเอาชีวิตรอดนะฮะ แต่มันคือเกมแย่งของกับเพื่อนครับ อันนี้ผมพูดเรื่องจริง แย่งของกับเพื่อนครับ เจ็บคอวันนี้ <coughs> วันนี้ผมค่อนข้างจะเจ็บคอนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นผมอาจจะลิซ่าน้อยหน่อย จริงๆผมก็อยากลิซ่านั่นแหละแต่ลิซ่าไม่ได้ มันเป็นเละเทะจังวะ ท่านผู้ชมฮะ แย่แล้วไฟเริ่มดับแล้ว ท่านผู้ชมฮะ ไม่ มันย้อนกลับมาได้ด้วย ตรงนี้มันมี something อ่ะท่านผู้ชม มีสัญญาณเตือนไฟแดงด้วย ผมว่ามันแปลกๆละ แสดงว่านี่ประตูจริง บาย มันว่าจะไม่บรักส์อีกนะ สงสัยอย่างหนึ่งเหล็กในเกม Pressure มัน
You don't have a lot of time. You need to look into my eyes. All your friends, your family, loved ones.
ไม่ต้องพูดครับ Stop shut up shut up bro ผมขี้เกียจว่ะ ไป ผมว่าผมรอดแล้วล่ะ เปิดไป เฮ้ย ลิ้นชักหลุดออกมาเลย เยี่ยม สายรูดของชอบ งีนงีน งีนตำน้ำตับนะเพื่อน เพื่อน จ้า จ้า อย่าบอกนะว่าคลิปต้องจบอีกแล้ว ก็ท่านผู้ชมฮะคลิปวิดีโอก็นี้ก็จะมีแต่ประมาณนี้แหละฮะ ก็วิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชม สวัสดีครับ